โทไปนะคะเขาบอกว่าคริสมาตินนะคะต้องบอกว่าตอนที่เขาคบหาดูใจกับกวินเนตพันโตพันโทเนี่ยนะคะหลายคนบอกว่ามันเหมือนคนละขั้วมาเจอกันได้อย่างไรนะคะเพราะว่าคริสมาตินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น
ค่ะ อือหือ
bad boy ตัวพ่อ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะของวงการนะแต่ว่ามาเจอกับแม่ชีของวงการอย่างกวินเนตพันโทที่ทานธัญพืชเป็นชีวิตจิตใจไม่ทานเนื้อสัตว์ทานแต่มังสวิรัตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอถึงเห็นได้ว่าเธอเนี่ยถึงได้สวยค้างฟ้าแบบนี้นะคะ
เออ ฮะ คือ คือกินแต่มังสวิรัติใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
และเพราะความที่อยู่ทนมาหลายปีค่ะ
กินผักมานาน
ด้วย กินผักมานานนะคะอยากจะลองกินเนื้อสัตว์กลับมาใช้ชีวิตตัวเองในบ้านก็เลยนะคะเลิกหลักกับกวินเนตพันโทและตอนนี้นะคะเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตทุกอย่างตามปกติเหมือนที่เขาเคยเป็นทั้งกินทั้งดื่มกินเนื้อสัตว์กินเนื้อสดกินทุกอย่าง
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนสาวมากหน้าหลายตาแล้วก็สำหรับตัวคริสมาตินเองนะคะ
เออ
ก็ยังได้บอกอีกว่าผมไม่ใช่พวกกินมังสวิรัติแท้ๆ
เออ ค่ะ มังสวิรัติ
ผมกินเนื้อสัตว์แล้วก็ผมเนี่ยนะคะเคยเป็นพวกมังสวิรัติมานานแล้ว
อ่าฮะ
แต่ด้วยเหตุผลมากมายที่ผมเปลี่ยนไปก็เพราะลูกสาวของผมสาวน้อย่แอปเปิลวัยสิบขวบค่ะที่กินผักตั้งแต่ตอนเธอเกิดดังนั้นบางครั้งเนี่ยก็มีอารมณ์ที่จะอยากกลับไปกินผักเหมือนกัน
ใช แอปเปิล ถูก เนื้อ อ่ะ
แต่ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์มากนักหรอกนะมาตินระบุเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลับเอ่อมากินเนื้อสัตว์แล้วแต่ว่าจะกลับไปกินผักแล้วก็ไปกินผัดโทอีกหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามกัน
เอาพูดง่ายๆนะก็ไม่แน่ว่าน้องแอปเปิลของเราเนี่ยอาจจะเป็นโซ่ทองคล้องใจให้พ่อกับแม่ได้กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแต่เรื่องไอ้ที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์หรือว่าจะเลิกกินมังสวิรัติไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะบางทีเนี่ยกินเนื้อสัตว์มากๆมันก็เลี่ยนนะถ้าลองได้ก่ลับไปกินผักบ้างก็รสชาติดีนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช ถูกต้องค่ะ
อ่ะข้ามมาที่ฝั่งเอเชียบ้านเรากันบ้างกับนักร้องสาวคนสวยปาร์คบอมนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่รอดคุกนะคะแต่ก็ยังเจอความเครียดนะเกี่ยวกับเรื่องของปมยาผิดกฎหมายนะเลยตัดสินใจประกาศขอถอนตัวจากในรายการรูมเมทชั่วคราวค่ะเขาบอกว่าจากกรณีของปาร์คบอมนักร้องสาวแปดมิติแห่งวง
ค่ะ
ทู เอนนี่วัน ค่ะที่ถูกสำนักข่าวรายงานออกมาเปิดเผยว่าเมื่อปี สองพันสิบ เธอได้ถูกศาลนะคะของเกาหลีใต้จับได้ว่าแอบนำยาต้องห้ามแอมเฟตามินนะเข้าประเทศแต่สุดท้ายก็ไม่มีการดำเนินการใดๆนะจนเกิดข้อสงสัยว่ามันมีการปฏิบัติกับเธอเป็นกรณีพิเศษหรืออย่างไรล่าสุดค่ะทางอัยการนะคะก็ได้ยืนยันผลการตรวจสอบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเธอไม่ผิดและได้ชี้แจงเพื่อไม่ให้นักร้องสาวเสื่อมเสียชื่อเสียงมากไปกว่านี้โดยกล่าวว่าแอมเฟตามีนเป็นยาต้องห้ามเข้ามาในประเทศนะคะซึ่งผู้ฝ่าฝืนจะต้องมีโทษจำคุกถึงห้าปีแต่กับกรณีของปาร์คบอมนั้นเธอรับยาดังกล่าวตามใบสั่งจากแพทย์นั่นเองค่ะที่สหรัฐอเมริกาและยังเคยมีประวัติการใช้ยาอย่างถูกต้องจึงไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นค่ะขณะที่ทางยอยางฮยอนซอกนะคะประธานของ
ค่ะ
ต้นสังกัดของปาร์คบอมก็ได้ออกมาแถลงการชี้แจงเพื่อปกป้องศิลปินของตัวเองในสังกัดนะคะเปรียบเสมือนว่าตัวปาร์คบอมเนี่ยเป็นน้องสาวนะคะต้องพึ่งยาแอมเฟตามีนเพื่อเยียวยาบาดแผลในจิตใจค่ะหลังจากเสียเพื่อนที่ใกล้ชิดคนหนึ่งไปต่อหน้าต่อตาระหว่างที่เล่นกีฬาฟุตบอลด้วยกันด้วยเหตุผลครั้งนั้นทำให้เธอตัดสินใจหันหลังให้กับการเล่นกีฬาทั้งสิ้นที่เป็นความใฝ่ฝันของตัวเองมาโดยตลอดทั้งชีวิตและยังต้องรับยารวมถึงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะด้านสุขภาพจิตอีกด้วยต่อมาเมื่อได้กลับมาทำงานเพลงที่เกาหลีปาร์คบอมก็ยังต้องใช้ยาตรงนี้ต่อไปเพื่อให้เธอเนี่ยได้ลืมเรื่องราวทั้งหมดในขณะที่ทำงานไม่งั้นไม่สามารถทำงานได้เขาบอกไอ้ตัวยาตัวนี้นะคะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วยานี้นะคะเธอบอกว่าเธอก็ได้รับพัสดุเนี่ยมาจากต่างประเทศเพราะว่าเป็นใบสั่งยาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวปาร์คบอมเองนะคะเขาบอกว่าก็ขอออกมาแสดงสปิริตด้วยการหยุดงานทุกอย่างในบันเทิงลงก่อนรวมไปถึงนะในรายการรูมเมทที่เธอทำอยู่ด้วยชั่วคราวเพราะว่าเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้หายข้อสงสัยแล้วก็หายข้องใจเกี่ยวกับตัวเธอแล้วก็พักเรื่องราวอื้อฉาวทั้งหมดลงด้วยนะคะอ่ะไม่เป็นไรนะปาร์คบอมเดี๋ยวหายเมื่อไหร่ก็คงจะเห็นเธอแน่นอนนะคะในจอทีวีค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ
เลือกเอนไซม์ต้องยกให้ยูฟู้ดค่ะ
เรื่องเอนไซม์ต้องยกให้ยูฟู้ดนะคะ
เรื่องเอนไซม์ยกให้ยูฟู้ดค่ะ
เรื่องเอนไซม์ต้องยกให้ยูฟู้ดเท่านั้น
สนใจเป็นส่วนหนึ่งเพื่อดูแลสุขภาพและเสริมรายได้ควบคู่กันไปกับบริษัท New เค ซี Life โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด เก้า เก้า
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนและจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้าโดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนาและประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทยผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนรายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอคาดในอีก แปด ปีข้างหน้าไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงของ Music Update ค่ะอ่ะมานะคะเรามีภาพกิจกรรมค่ะของศิลปินแกรมมี่โกลด์ค่ะเขาขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนค่ะที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะคะไปร่วมงานจัดแห่เทียนเวียนความดีเนื่องในวันเข้าพรรษาวันนี้นะคะด้วยการถวายสังฆทานถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะรวมไปถึงการถวายเทียนพรรษาเพื่อรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอันดีงามของคนไทยเรานะโดยจัดกิจกรรมแห่เทียนเวียนความดีเนี่ยนะคะขึ้นนะคะที่วัดคลองเตยนอกนะคะเรือคลองเตยนะคะโดยขนทัพศิลปินแกรมมี่โกลด์ไปร่วมบุญในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะต่ายอรไทยหญิงลีศรีจุมพลเปาวลีพรพิมลอ๊อฟสุพนัทค่ะรัชนกศรีโลพันธ์โกไข่กับนายสนนะคะแสนนากาเดวิดอินทีดอนปลากุลเอิ้นขวัญวรยาเจมส์ชินเขตก้านตองทุ่งเงินตั๊กวรัชกรแล้วก็รำยองน้องหินห่าวนะคะไปร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่นเรียกว่าเอาบุญกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวนะคะสำหรับนี่เลยค่ะคนแรกน้องเปาเปาวลีของเราก็เลยต้องขออัปเดตนะคะว่านะคะซิงเกิลเพลงเบื่อนะคะตอนนี้ของอัลบั้มชุดที่สองเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วเพลงนี้เนี่ยมีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหน
Music Update ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงมีข่าวออกมาว่าน้องเปาของเราเนี่ยเร็วๆนี้ค่ะน้องเบลคะกำลังจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับพี่ชายสุดน่ารักอย่างหนุ่มออฟสุพนัทเนี่ยจริงหรือไม่
อือฮึ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะน้องมีละครอะไรให้เราติดตามกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังน้องเปาเขาตอบค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี เพลงเบื่อค่ะก็เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มที่สองของเปาค่ะก็ชื่อเพลงว่าเบื่อแต่ว่า เบื่อเบื่อที่เราอยู่คนเดียวอ่าเบื่อที่แบบว่าเวลาไปกินข้าวหรือทำอะไรคนเดียวเนี่ยคนโสดเนี่ยก็แบบว่าจะแบบว่าออกอาการเหงาเหงาเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยค่ะคุณครูก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาใช่ค่ะที่แบบเพลงเอ่อพอดีเพิ่งจะปล่อยไปเมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ติดตามทาง ทางสถานีวิทยุบ้างตอนนี้ก็เริ่มปล่อยกันมาเลยค่ะก็คือแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเพราะว่า คือเพลงจำเนื้อเนื้อหาจำได้ง่ายมากเพราะว่าร้องว่าบ๊อบบ๊อบบ๊อบเบื่ออะไรเงี้ย <laughs> คนก็เลยร้องตามก็ถือว่ายากขึ้นค่ะเพราะว่าในอัลบั้มที่สองคือทางทางทางผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะให้เราโตขึ้นอยากจะให้เป็นสาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจากอัลบั้มแรกก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างอย่างอย่างท่าเต้นเนี่ยก็จะได้ โชคดีที่ทางแกรมมี่เราเนี่ยได้ได้ดึงตัวคุณครูที่เป็นชาวอังกฤษมามาช่วยคิดท่าให้ในอัลบั้มของของเปาด้วยแล้วก็คนอื่นๆด้วยค่ะก็คือจะได้เห็นท่าเต้นที่แข็งแรงขึ้นแปลกใหม่ขึ้นแล้วก็เรื่องชุดก็ อินเตอร์ <laughs> ก็ก็ทำทำให้แข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ ในด้านการแต่งตัวเนี่ยก็จะเปรี้ยวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็กำลังกำลังจะมีมีมี plan ไว้ค่ะว่าจะออกคอนเสิร์ตคู่กันเพราะว่าคือเราก็กำลังจะมีผลงานละครด้วยผลงานเพลงด้วยก็เลยคิดว่า คอนเสิร์ตต่อๆไปเนี่ยเวลาไปร้องที่อื่นๆเนี่ยเราก็อยากจะแบบว่ามี มีคนที่ไปทำให้คอนเสิร์ตสนุกมากขึ้น แพ็คคู่เลยเอาพี่เราไปเลย
ไปด้วย
ใช่เอาไปป่วนด้วย ก็ <laughs> คือพี่ออฟคือเราสนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเข้ามาในในบ้านแกรมมี่โกลด์เนี่ยเข้ามาพร้อมกันใช่ค่ะแล้วก็พี่ออฟจะเป็นคนที่ขี้แกล้งขี้เล่นแล้วก็คือรู้ว่าน้องเนี่ย กลัวอะไรไม่ชอบอะไรพี่พี่ออฟก็พยายามใส่มาให้ตลอด <laughs> ใช่คู่จิ้นจิ้นให้ป่วน <laughs> ก็คือก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็สนิทสนมกันอยู่แล้วค่ะพี่ออฟก็คืออยู่ในในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใน เหมือนจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะเป็นพี่น้องกันคุยอะไรกันได้สนุกสนานตอนนี้มีเรื่องเดียวเรื่องลิเกลิเกค่ะก็กำลังถ่ายทำอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยากตรงที่จะต้องร้องรำลิเกเป็นแบบราชนิเกริงเพราะว่า เราเราไม่เคยร้องลิเกไม่เคยรำมาก่อนครั้งแรกในชีวิตเลยก็ถือว่ามันต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ค่ะแล้วก็ โชคดีที่ทางทางกองละครเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเชิญคุณครูที่เป็นนางเอกลิเกเนี่ยมาสอนจริงๆเลยใช่ค่ะชอบเพราะว่าเป็นเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เปาไม่เคยลิ้มลองมาก่อนนะคะแล้วก็ลิเกเนี่ยตอนที่เปาเล่นเนี่ยเปาก็ไม่คิดว่าเปาคิดว่าจะเป็นลิเกที่เห็นกันทุกวันนี้ก็คือลิเกแบบว่าเขาเรียกลิเกลูกบทคือแต่งตัวทันสมัยมีเพชรอะไรอย่างนี้แต่ว่าในละครเปาเนี่ยคณะของเปาจะเป็นลิเกทรงเครื่อง ก็คือลิเกสมัยก่อนเลยย้อนไป จัดเต็มมากวันหนึ่งนี่เราก็ต้องแต่งตัวแบบจัดเต็มตลอดเวลา <laughs> ก็แตกต่างกันตรงที่เวลาเราอยู่ในบทละครลิเกเนี่ยเราก็จะต้องเป็นตัวละครนั้นๆในในลิเก ซึ่งมันก็แตกต่างจากชีวิตจริงแล้วก็แตกต่างจากละครที่เราเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เริ่ม on air ประมาณปลายปีนี้ค่ะแต่ว่ายังไม่ชัวร์ว่าเดือนไหนก็อยากให้แฟนๆติดตามกันอีกทีหนึ่ง
ก็อย่างที่น้องเปาบอกแหละค่ะว่าเพลงเบื่อซิงเกิลแรกในอัลบั้มชุดที่สองของน้องเนี่ยเพิ่งจะปล่อยไปนะคะกระแสตอบรับเนี่ยก็ดีมากและก็เนื้อหาเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่จำง่ายๆค่ะความยากง่ายของเพลงนี้เนี่ยยากขึ้นเพราะว่าเพลงเนี่ยมันต้องดูโตขึ้นและน้องเปาเองก็โตขึ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงท่าเต้นใหม่ๆแถมได้ครูเต้นนะจากประเทศเกาหลีเนี่ย
ค่ะ โอ้โฮ
มาสอนท่าเต้นให้อีกด้วยค่ะนะคะเรียกได้ว่างานนี้จัดเต็มค่ะแล้วถามว่าที่บอกว่าจะมีข่าวขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับออฟสุพนัทล่ะน้องบอกว่าใช่ค่ะกับพี่ออฟเนี่ยสนิทกันมากๆเลยเพราะว่าเข้ามาอยู่แกรมมี่โกลด์พร้อมๆกันแล้วก็เป็นพี่น้องทุกกันได้ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยเร็วนี้ให้ติดตามค่ะแล้วก็ละครของน้องน้องบอกว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำนะละครเรื่องลิเกลิเกอยู่นะก็ถ่ายทำไปได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยากตรงที่น้องเนี่ยต้องร้องลิเกนะคะก็แต่ว่าไม่เป็นไรน้องบอกว่านะมีกำลังใจจากแฟนคลับคอยส่งไปให้ก็สู้เต็มที่ติดตามกันได้ค่ะกับลิเกลิเกของน้องนั่นเองค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สาวคนนี้เลยค่ะ หญิงลีศรี